เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้าน เซอร์เกรแฮมเบรดี้ประธานคณะกรรมาธิการพรรคคอนเซอร์เวทีฟของสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษนะครับ ได้ออกมาประกาศผลการลงคะแนนเสียงของสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟทั่วประเทศที่ออกมาบอกว่าลิซ ทรัสส์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอายุ 47 ปี สามารถที่จะเอาชนะริชี ซูนักอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอายุ 42 ปีด้วยคะแนนเสียงสนับสนุนเนี่ยครับ 81,326 คะแนนกับทางด้านริชี ซูนักเนี่ยได้ไป 60,399 คะแนนก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษนะครับตามความคาดหมายก่อนหน้านี้ซึ่งก็ลิซ ทรัสส์นั้นเนี่ย มีคะแนนนิยมแซงริชี ซูนักผู้คู่แข่งคนสำคัญเนี่ยในช่วงท้ายก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่ 3 ของอังกฤษนะครับต่อจากทางด้านมาร์กาเร็ต เทเชอร์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษระหว่างปี 2522 ถึงปี 2533 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นนายกหญิงของอังกฤษนั่นก็คือทางด้านเทเรซาเมย์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกอังกฤษเนี่ยระหว่างปี 2559 ถึง 2562 กำหนดการนั้นเนี่ยวันนี้ครับลิซ ทรัสส์จะเดินทางเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์นะครับและก็ขอพระบรมราชานุญาตในการตั้งรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศนะ
ค่ะนะซึ่งต้องบอกว่าตัวลิซ ทรัสเองเนี่ยถ้าเกิดย้อนไปดูประวัติเธอสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะคือชื่อเต็มของเธอคือแมรี่อลิซาเบธทรัสนะคะแล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยก็เป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์แม่เนี่ยเป็นพยาบาล จบการศึกษาสถาบันด้านปรัชญาการเมืองแล้วก็เศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดซึ่งเธอเองเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีทางด้านของมาร์กาเร็ต เทเชอร์เนี่ยเป็นไอดอลสมัยที่อายุ 7 ขวบเนี่ยนะคะเธอเนี่ยสวมบทบาทในการแสดงละครเวทีโรงเรียน แล้วก็สวมบทบาทเป็นมาร์กาเร็ต เทเชอร์ด้วย หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยแหละค่ะ 39 ปีต่อมาเธอเองก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของพรรคคอนเซอร์เวทีฟได้ ขณะเดียวกันไปดูจุดยืนทางการเมืองของลิซ ทรัสนะคะ ก่อนที่จะมีการลงประชามติเมื่อปี 59 ตอนนั้นเนี่ยเธอคัดค้านทางด้านของ Brexit ขณะเดียวกันหลังจากที่อังกฤษถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป เธอเองก็ปรับเปลี่ยนท่าทีและบอกว่า Brexit นี่แหละเป็นการสร้างโอกาสให้กับการแก้ไขแล้วก็ปฏิรูปให้กับอังกฤษ แล้วก็ขณะเดียวกันในสมัยรัฐบาลของเทเรซาเมย์ตอนนั้นน่ะเธอดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ย้ายมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยนะคะก็อยู่ในยุคของบอริส จอนสัน ลิซ ทรัสเองเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้านการค้าระหว่างประเทศ รวมไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ขณะเดียวกันต้องถือว่าลิซ ทรัสเองเนี่ยเป็นหนึ่งในนักการเมืองหญิงดาวรุ่งของอังกฤษ ที่ทุกๆฝ่ายเนี่ยจับตามองมาโดยตลอด ถ้าเกิดว่าไปดูผลงานที่โดดเด่นของลิซ ทรัสในฐานะทางด้านของเจ้าหน้าที่การทูตหมายเลขหนึ่งของอังกฤษนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของการแก้ไขเนื้อหา บางส่วนข้อตกลง Brexit ซึ่งตอนนั้นแรกๆเนี่ยเธอคัดค้านมาตลอด ส่วนตอนหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงบางอย่าง ทั้งเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับไอร์แลนด์เหนือด้วยนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีการช่วยเหลือตัวประกัน ชาวอังกฤษเชื้อสายอิหร่าน2คน การประกาศจุดยืนหนักแน่นเลยว่าอย่างล่าสุดนี้เนี่ยว่าอังกฤษจะต้องอยู่เคียงข้างยูเครน แต่ว่าก็หลายฝ่ายก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าการที่เธอเนี่ยไปสนับสนุนยูเครนมากกว่านี้ไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าเรื่องของประเด็นพลเมืองของอังกฤษได้ เพราะว่าวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นอัตราค่าครองชีพเงินเฟ้อเองก็ตามเนี่ยตอนนี้ประชาชนชาวอังกฤษเองก็ต้องถือว่าได้รับผลกระทบมากทีเดียวค่ะ
ครับคือต้องดูนะฮะว่าเธอนั้นเนี่ยจะทำตามที่เคยหาเสียงเอาไว้หรือไม่นะครับคือในเรื่องของการลดภาษี
ค่ะ
เรื่องของการยกเลิกการนำส่งเงินกองทุนประกันสังคมนะครับเรื่องการจะระงับการเก็บภาษีสิ่งแวดล้อมนี่เป็นนโยบายที่เธอนั้นเนี่ยพูดเอาไว้นะครับรวมถึงเธอบอกว่าถ้าเธอได้เป็นนายกอังกฤษนั้นเนี่ยเธอจะแก้ปัญหาเรื่องของราคาพลังงานนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณเนี่ยในการที่จะช่วยเหลือประชาชนเพื่อที่จะรับมือกับวิกฤตพลังงานเป็นต้นรวมถึงเนี่ยครับที่หลายคนนั้นเนี่ยมองก็คือว่าความแข็งกร้าวของเธอที่เธอใช้ในตอนหาเสียงก็อย่างเช่นเธอนั้นต้องการเผชิญหน้ากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในการประชุมกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
G7 G20 เนี่ยครับที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียหรือเธอบอกว่าเธอจะมีมาตรการในการตอบโต้รัสเซียเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้รัสเซียนั้นมีที่ยืนจากกรณีที่เปิด การทำสงครามกับทางด้านยูเครนเป็นต้นเนี่ยครับและเธอยังบอกนะว่าวันหนึ่งถ้าเธอจำเป็นที่จะต้องกดปุ่มใช้นิวเคลียร์นั้นเธอก็จะทำแม้ว่ามันจะกระทบต่อมนุษยชนของโลกเนี่ยนะหรือว่ากระทบต่อประชาชนของโลกก็ตามเนี่ยเธอก็จะทำนี่คือสิ่งที่เธอประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องรอดูว่าเธอจะนำพาอังกฤษเนี่ยครับไปสู่เส้นทางความขัดแย้งที่หนักหน่วงขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับสำหรับลิซ
ค่ะ
ทรัสส์นะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับทางด้านอังกฤษครับมีการพูดถึงเอกสารยุทธศาสตร์ระดับชาติของหัวหน้าตำรวจอังกฤษนะครับบอกว่าความวุ่นวายทางเศรษฐกิจและความไม่มั่นคงทางการเงินอาจนำไปสู่การทำความผิดเพิ่มขึ้นนั่นก็คือจะมีการขโมยของในร้านการลักทรัพย์การขโมยรถการฉ้อโกงทางออนไลน์และการแบล็กเมลเด็กจำนวนมากเนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะเข้าร่วมกับแก๊งค้ายาและผู้หญิงจำนวนมากก็อาจจะต้องไปขายบริการนะครับเอกสารดังกล่าวมีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นการวางแผนฉุกเฉินเพื่อรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากวิกฤตค่าครองชีพในอังกฤษที่กำลังมีปัญหาในเวลานี้นะครับและก็จะเกิดความรุนแรงคล้ายๆกับการจลาจลในลอนดอนเมื่อปี 2011 เอกสารยังเผยว่าตำรวจเองอาจได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันด้วยความอ่อนไหวทางการเงินที่มากขึ้นอาจทำให้เจ้าหน้าที่บางคนนั้นตัดสินใจยอมเผชิญความเสี่ยงสูงที่จะทำการทุจริตด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมีการรายงานว่ามีการคาดการณ์อาจจะเป็นไปได้ว่าในอังกฤษนั้นเนี่ยห้ามการทำอาหารจนกว่าจะ ถึง2ทุ่มนะครับหรือว่ากำหนดเวลาการใช้เครื่องซักผ้าหรือเครื่องล้างจานระหว่างเวลาบ่าย2โมงไปจนถึง2ทุ่มหรือผับอาจถูกสั่งให้เปิดได้ถึงแค่3ทุ่มเท่านั้นโรงเรียนอาจถูกปรับเปลี่ยนให้เปิดได้แค่3วันต่อสัปดาห์โดยการดำเนินการต่างๆเหล่านี้นับเป็นส่วนหนึ่งของการปันส่วนพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอังกฤษนี่คือเป็นการคาดการณ์นะครับเนื่องจากว่าเป็นเอกสารของทางตำรวจนั้นเพราะว่าเขาต้องการในการที่จะรับมือหวั่นว่ามันจะเกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี้ครับ